ขอบคุณท่านประธานครับผมสมชายชาญณรงค์กุล สมาชิกวุฒิสภาครับผมมีประเด็น ที่จะเรียนถามทางกพรสั้นๆในรายงานที่เสนอนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมการทำงานของกพรที่ผ่านมาทำให้หน่วยราชการนั้น หนึ่งได้มีการปรับโครงสร้างและก็มีความพยายาม ที่จะทำให้การตอบสนองของหน่วยงานนั้นตอบสนองต่อความต้องการใช้ประโยชน์ของประชาชน เกิดประโยชน์ทางอ้อมและทางตรงต่อการพัฒนาประเทศ ของเรานะครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีการปรับเปลี่ยน อย่างผมจะเน้นหนัก ประเด็นนี้ประเด็นที่อยากจะนำเสนอคือเรื่องการอนุญาตต่างๆที่เกี่ยวข้อง และเป็นความขัดข้องหมองใจหลายๆขั้นตอนนะครับแต่ก็ตามในปัจจุบันเนี่ย มีความคล่องตัวขึ้นมากในการดำเนินการด้านนี้ ไม่ว่าเรื่องของการทะเบียนก็ดีเรื่องการดูเรื่องใบอนุญาตใบขับขี่ใบต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ขณะนี้มีความคล่องตัวต้องขอชื่นชมนะครับเป็นผลจากที่กพรได้มีการดำเนินการปรับปรุง แต่ที่ผมจะเสนอก็เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วก็เป็นมุมเช่นเดียวกันจากดูจากบทบาทหน้าที่ของกพรที่เสนอเนี่ยและเป็นหนึ่งใน พันธกิจสำคัญนะครับเรื่องของมาตรการในการดำเนินการบริหารจัดการพัฒนาระบบราชการในการขับเคลื่อนการให้บริการภาคประชาชน ในการขออนุญาตหรือการดำเนินการอนุญาตประกอบการดำเนินการธุรกิจของภาคประชาชนโดยยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรและอาหาร ซึ่งต้องมีการตรวจสอบ การอนุญาตต่างๆในการทำธุรกิจหรือทำธุรกรรมอื่นๆที่ ใช้หลักฐานประกอบเช่นสำเนาทะเบียนบ้านนู่นนี่นั่นก็จบ single window ก็จะพอไปได้แต่ในลักษณะของบางเรื่องบางราวที่ต้องมีการตรวจสอบ สินค้าหรือตรวจสอบ องค์ประกอบที่จะดำเนินการก่อนที่จะออกใบอนุญาตสิ่งเหล่านั้นยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่มาก ผมเองได้เคยลงพื้นที่ไปในพื้นที่หลายพื้นที่นะครับไปพบกับผู้ส่งออกสินค้าเกษตรหลายรายล่าสุดที่จังหวัดราชบุรี สิ่งได้รับข้อมูลมาคือในการที่จะขอการตรวจสอบนั้นมีหลายหน่วยงานมาก และหลายลักษณะการตรวจสอบรับรองมาก เพราะฉะนั้นใบอนุญาตหรือใบรับรองที่จะประกอบการส่งออกแต่ละครั้ง ก็จะมีหลายหน่วยงานมาก ยื่นขอการรับรองไปเดี๋ยวนี้เร็วขึ้นยื่นง่ายขึ้นยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องมีตัวอย่างส่งไปวิเคราะห์ตรวจสอบและต้องใช้เวลาเพราะสินค้าบางชนิดการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการบางชนิดต้องใช้เวลา อันนี้เป็นข้อข้อเท็จจริงจำเป็น ก็ต้องดำเนินการ แต่ในขณะปัจจุบันเนี่ยในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยหลายประเทศที่เขาปรับปรุงแล้วเนี่ย เขาจะใช้การตรวจสอบที่ภายในหน่วยเดียว หน่วยปฏิบัติการหน่วยเดียวที่จะตรวจสอบได้เกือบทุกเรื่องที่จะประกอบการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบทางเทคนิคตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการไหนก็ตาม แต่ของประเทศไทยเนี่ย ยังเป็นการตรวจสอบโดยทางเทคนิคโดยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีหลายพรบมากที่ดูแล สินค้าที่ยอมรับครับเป็นเรื่องความปลอดภัยของอาหารเรื่องของการดูแลเรื่องของสิ่งปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมอะไรสารพัด ผมยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่จะส่งออกมะพร้าวอ่อนไปต่างประเทศ ธุรกิจกำลังเดินหน้ากำลังขยายเป็นความต้องการแต่การรับรองเขาเยอะมาก ยังไม่พอนะครับมีการรับรองจากภาคเอกชนและสมาคมองค์กรต่างๆมาประกอบอีก ที่ผมพูดถึงการรับรองที่ต้องรอรอระยะเวลาสามวันห้าวันเจ็ดวันตามขั้นตอนการตรวจสอบแล้วเนี่ยตามเงื่อนไขของการจำกัดด้วยข้อเทคนิคนะ ยังมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอีกมากมาย ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านั้นนะครับท่านประธานครับ มันไม่ได้ไปที่ผู้ประกอบการหรอกครับและสุดท้ายก็จะกลับมาผู้ผู้ค้าผู้ที่เขาออกส่งออกเนี่ย เขาก็ได้รายได้จากการส่งออกราคาแต่จำนวนหนึ่ง แต่เมื่อมีค่าใช้จ่ายระหว่างทางนี้เยอะแยะก็ต้องผลักภาระมาที่คนสุดท้ายคือเกษตรกรผู้ผลิต ราคาที่ควรจะได้ก็ต้องตัดจากค่าใช้จ่ายที่เขาเสียค่าใช้จ่ายจากการตรวจสอบรับรอง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเห็นมานานมากพอสมควรแล้ว ที่ยังไม่มีการปรับแก้หรือแก้ไขประการใดที่จะทำให้เหมือนกับประเทศอื่นๆที่เขามีหน่วยเดียวเลยผมยกตัวอย่างเอาประเทศใกล้บ้านเรานะครับอย่างเราส่งออกไปจีนจีนเขามีการปรับโครงสร้างว่าในหน่วยตรวจสอบรับรองทั้งนำเข้าและส่งออกอยู่ที่หน่วยเดียว นะครับตรวจสอบทุกเรื่องและดำเนินการได้ทุกเรื่องที่เดียวไม่ว่าตรวจสอบทางเทคนิคหรือตรวจสอบอะไรก็ตามของบ้านเราเนี่ยจะมีกฎหมายออกมาตามความต้องการของแต่ละหน่วยงานที่จะควบคุมดูแล เมื่อมีมาตรการทางต่างประเทศหรือข้อตกลงใดๆที่เราไปตกลงทางการค้าเขาไว้เนี่ยหรือเงื่อนไขความจำเป็นทางด้านมาตรฐานเนี่ยเราก็มาออกกฎหมายออกรายละเอียดแล้วก็ไปทำระบบการตรวจสอบอย่างผมเคยคุยกับผู้ส่งออกเนี่ยเป็นสิบเลยนะครับที่เขาต้องส่งตัวอย่างเพื่อไปประกอบการดำเนินการและในบางครั้ง การดำเนินการไม่ทันมันมีผลกระทบต่อธุรกิจนะครับเช่นสินค้าจะลงเรืออยู่แล้ว ใบรับรองยังไม่ได้เพราะถ้าทิ้งไว้นานสินค้าก็เน่าเสียเสียหายโดยเฉพาะยิ่งสินค้าผักผลไม้ที่ต้องการความสดและต้องการเวลาในการที่จะต้องเร่งดำเนินการเพื่อการส่งออกสิ่งเหล่านี้เป็นข้อจำกัดที่ผมอยากจะเรียนว่ายังเป็นข้อจำกัดที่ทางกพรควรจะต้องมีการดำเนินการเพื่อปรับแก้ ประเด็นที่สองครับผมมองอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมอ่านในรายละเอียด ที่เสนอมารายงานปีหกสามเนี่ย มีการปรับแก้เรื่องของหลายอย่างที่เสียค่าธรรมเนียม ทางออนไลน์ได้ แต่ท่านประธานเรียนไปทางทางกพรครับมีบางพรบเนี่ย การเข้าถึงความก้าวหน้าที่ประชาชนเขายื่นเรื่องไว้แล้ว เขายังไม่ทราบเรื่องความก้าวหน้าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ควรจะปรับแก้ให้เขาทราบขั้นตอนผมยกตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมพรบวัตถุอันตรายสองห้าสามห้าแก้ไขอีกหลายๆครั้ง สิ่งสำคัญประการหนึ่งคือการควบคุมวัตถุอันตรายที่เป็นอันตรายในการที่จะควบคุมการนำเข้าการผลิตการจำหน่ายหรือการมีไว้ในครอบครอง สิ่งสำคัญและขั้นตอนสำคัญที่สุดของพรบนี้คือการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย ซึ่งวัตถุอันตรายแต่ชนิดตามพรบตัวนี้คือเรียกว่าอสามเนี่ยวัตถุอันตรายประเภทที่สามที่ขึ้นทะเบียนเพื่อจำหน่ายหรือจ่ายแจกหรือว่าดำเนินการในประเทศได้นะการขึ้นทะเบียนแต่รวมผมชื่นชมครับว่าเขากำหนดขั้นตอนไว้มากมายเพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัยทั้งมนุษย์สิ่งแวดล้อมรวมทั้งผู้บริโภคต่างๆเยอะแยะที่มีการตรวจสอบทั้งการตกค้างการดำเนินการทั้งตอนมากมาย สิ่งที่เราได้รับการร้องเรียนนะครับกรรมาธิการเกษตรเราได้รับจากผู้ประกอบการคือว่าเขาไม่รู้เรื่องหน้าว่าสิ่งตัวสินค้าที่เขาจะนำเข้ามาเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ดีเพื่อขอขึ้นทะเบียนเพื่อดำเนินการใหม่เนี่ยไม่รู้เลยสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วขอยื่นขึ้นทะเบียนไว้ตั้งนานแล้วไม่รู้เรื่องเลยว่าเดินหน้าไปถึงไหนประเด็นของผมคือว่าไม่ได้มีการแจ้งเรื่องนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าดึงการขึ้นทะเบียนให้บริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือเปล่า แต่กลุ่มของเขาหรือกลุ่มคนอื่นคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้ดำเนินการเพราะมีผลกระทบต่อธุรกิจสิ่งต่างเหล่านี้เป็นประเด็นที่ผมอยากเรียนฝากว่า น่าจะมีระบบการตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่เขาส่งมาข้อมูลเขาส่งมาได้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วเมื่อเขาทวงถามผ่านกรรมาธิการหรือส่งถามไปยังหน่วยงานถึงได้รับคำตอบคือกำลังดำเนินการกำลังมาสามปีแล้วสี่ปีแล้วก็ไม่ได้คำตอบสิ่งเหล่านี้ครับมีผลกระทบต่อการทำธุรกิจของประชาชนพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ทำธุรกิจแน่นอนครับวันนี้เนี่ยการแข่งขันทางการค้าเราสูง ยุทธศาสตร์ชาติประการหนึ่งก็คือการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน การเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันที่ดีคือการใช้นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก อย่างวัตถุอันตรายที่ผมว่าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงชนิดวัตถุอันตรายที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับลดอันตรายมากขึ้น ให้เขามีโอกาสเปิดเข้ามาใช้และมีโอกาสเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศแต่เขาถูกบล็อกด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะฝากเป็นประเด็นที่สองอย่างทางกปรนะครับว่าน่าจะมีระบบการติดตามให้ได้และข้อเท็จจริงอย่าใช้เครื่องมือและกลไกของรัฐเป็นเครื่องมือผมไม่อยากว่านักการเมืองแต่ว่าเป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่การเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันนี้เป็นสองประเด็นที่ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานฝากไปยังกปรครับขอบคุณท่านประธานครับ